เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คุณคิดเรื่องการเดินทางนะคะ ช่วงนี้คุณมีแผนที่จะเดินทางนะคะ หรือไม่ก็จะมีคนเดินทางมาหานะคะ ในช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หลายๆคนมีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวภูเขาทะเลน้ำตกนะคะ ช่วงนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะ ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจลงทุนได้ การเงินค่อนข้างดี ใครรอเงินก้อนมีโอกาสได้เงินนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุ จะเดินทางไปไหนต้องระวัง หลายๆคนกำลังคิดที่จะซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้าน หรือทำอะไรเกี่ยวกับบ้านนะคะ ระวังหลังคารั่วนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษนะคะ มีคนสนใจอาจจะมีคนเดินทางมาหาคุณนะคะ ตำแหน่งไพ่นะคะ ไพ่เศรษฐี ไพ่เศรษฐีขึ้นคู่ คู่เลยนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เงินที่คุณรอคอยนะคะ มีโอกาสได้ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณคือ 081 นะคะ 081 แล้วก็ 11 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ